สิ่งมีชีวิตบางชนิดกำลังหายไปจากโลกอย่างเงียบๆหนูผีเกาะคริสต์มาสหนูผีชนิดเดียวของออสเตรเลียถูกประกาศว่าสูญพันธุ์แล้ว แต่เหตุผลในการสูญพันธุ์นี้อาจจะทำให้คุณตกใจ ในฐานะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกหนูผีเกาะคริสต์มาสหรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโครซิเจอร์ทริชูเรถูกจัดให้อยู่ในสถานะสูญพันธุ์ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า โดยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและเศร้าใจอย่างยิ่ง หนูผีเกาะคริสต์มาสชีวิตอยู่ที่ไหน หนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นสัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลีย ซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะคริสต์มาสห่างจากแผ่นดินใหญ่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ทางตะวันตกพวกมันเคยอาศัยอยู่ทั่วไปในป่าฝนของเกาะและมักร้องดังในช่วงกลางคืนพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความพิเศษ และไม่มีใครเหมือนในโลก เหตุใดหนูผีถึงสูญพันธุ์ เริ่มต้นจากการนำเข้าหนูดำในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ที่มีปรสิตชื่อว่าทริปาโนโซม ปรสิตเหล่านี้แพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะรวมถึงหนูผีจำนวนหนูพื้นเมืองลดลงอย่างมาก เนื่องจากไม่มีภูมิคุ้มกันต่อมา การนำเข้าสัตว์ต่างๆ เช่นแมว และงูปล้องฉนวนทำให้สถานการณ์แย่ยิ่งขึ้น การค้นพบที่น่าตื่นเต้น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนูผีเกาะคริสต์มาสสองตัวถูกจับได้ หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนูผีตัวเมียถูกพบ โดยนักชีววิทยาพวกเขาลองเลี้ยงหนูผีในกรงเป็นเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนแต่หนูผีตัวผู้ก็ถูกพบ โดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่มนุษย์ได้พบเห็นพวกมัน สูญพันธุ์อย่างไร หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หนูผีเกาะคริสต์มาสไม่มีการพบเห็นใดๆ ถึงกระนั้นการสูญพันธุ์ของพวกมันยังไม่ชัดเจน จนกระทั่งปี สองพันเก้า ที่งูปล้องฉนวน แพร่กระจายไปทั่วเกาะทำให้ค้างคาวพิพิสเตรนเกาะคริสต์มาสและกิ้งก่าประจำถิ่นส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไปด้วย จึงไม่น่าแปลกใจหากหนูผีเกาะคริสต์มาสก็สูญพันธุ์ไปด้วย เรียนรู้จากการสูญพันธุ์ การสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังโรคและการตอบสนองอย่างรวดเร็ว เมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือน้อย พร้อมกับการปรับปรุงเครื่องมือ และวิธีการตรวจสอบการเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสัตว์และพืชในเกาะ แม้ว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสจะไม่มีอยู่อีกต่อไปแต่เรื่องราวของพวกมันกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับการอนุรักษ์สัตว์และพืชในอนาคต คุณคิดว่าการสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจหรือไม่ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์และพืชในเกาะ